และก็อย่าลืมนะครับที่ริมกว๊านพะเยานะครับพี่น้อง ชุมชนนะครับต่างๆก็ได้นำผลิตภัณฑ์ มาจำหน่ายเป็นของฝากของที่ระลึก ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดพะเยาในเช้าตรู่ทุกๆเช้าตรู่นะครับ ก็จะเป็นที่ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยาก็คงจะ เป็น ปลาส้มนะครับ ปลาส้ม ของ ตำบลบ้านสางสันเวียงใหม่นะครับ มีชื่อเสียง ผลิตภัณฑ์ปลาส้ม ในปลาส้มสีทนนะครับ ปลาเจ้า ปลาส้มแม่มาลัยนะฮะ จากบ้านสันเวียงใหม่ นะครับมี หลากหลายชนิดนะครับ ให้ท่านได้อุดหนุนนะครับอันนี้เป็นอย่างนี้
หนังปลา
อันนี้ เป็นหนังปลาใช่ไหม หนังปลาแล้วนี่อะไรครับสี นี้
ไส้ปลาค่ะ
ไข่ปลานะครับ
ไส้ปลา
ไส้ปลา <laughs> เอาไปทำยังไงกิน
เอาไปหมกไปดอง
เอาไปหมกไปดองนะครับอันนี้
ไปยำก็ได้ค่ะ
ยำก็ได้นะฮะกินดิบๆเลยครับเนาะอันนี้ดิบเนาะ ครับ ทำสุกได้ไหมใช่ไหม
ได้ค่ะ
ทำสุกได้นะครับ ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวเหนือนะครับ นี่ก็เป็น
ขี้ปลา
ขี้ปลานะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ไข่
ไข่ปลานะฮะ จากสันเวียงใหม่ ใช่ไหมครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับ เกี่ยวกับ ของพื้นเมืองดั้งเดิมนะครับอาหารพื้นเมือง ทางชาวเหนือนิยมทาน ดิบๆนะฮะอร่อยนะครับแต่ถ้าทำให้สุกก็กินกับข้าวสวยก็อุ่นๆร้อนๆนะครับก็อร่อยมากทีเดียวนะครับสำหรับปลาส้มผลิตภัณฑ์ปลาต่างๆของจากบ้าน สันเวียงใหม่นะฮะ ครับถัดมาอีกนิดนึงนะครับ ผมจะพาท่านไปชม บรรยากาศ ของนักท่องเที่ยวนะครับที่วันนี้ได้มาเยี่ยม กวานจังหวัดพะเยาที่จังหวัดพะเยาที่กวานพะเยานี้นะครับก็กำลังทุกคนทางนักท่องเที่ยวนะครับ กำลัง เจริญอาหารนะครับ อาหารเช้าใช่ไหมครับมาจากไหนครับ
อ๋อมาจากจังหวัดนนท์ค่ะ
มาจากกรุงเทพเหรอนนทบุรีครับ
มาจากราชบุรีค่ะ
มาจากราชบุรีนะครับมากันกี่คนครับ
15ค่ะ
5 คนคงจะหิวมากนะครับเนาะ <laughs> อากาศเป็นไงบ้างครับพะเยาครับ
ค่ะ สดชื่นค่ะ สดชื่น
สดชื่นแน่นอนนะ <laughs> อากาศหนาวนะครับทางบ้านหนาวไหมครับที่นนท์
หนาวค่ะ
ที่หนาวไหมฮะ
หนาว ค่ะหนาว
หนาวเหมือนกันนะครับ
แต่ไม่เท่านี้ค่ะ
เท่านี้ฮะจะเดินทางไปไหนต่อครับวันนี้ครับ
ไปอะไรนะ
ไปค่ะภูทับเบิกค่ะ
ทับเบิก
ที่ไหนฮะ
ไปเขาดาวที่ภูทับเบิกค่ะ
ภูทับเบิกที่ไหนนี่
ค่ะเพชรบูรณ์ค่ะ
โอ้โห โอ้โหมาไกลเลยนะครับแล้วจะไปไกลแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ มาไกล ไปไกล
ต้อง
มา
บำรุงสุขภาพหน่อยนะครับเพราะว่า
ค่ะมาจากปายนะคะ เนี่ย
โอ้จากปลายเลยเหรอฮะ
ไปเที่ยวปายขึ้นมาเที่ยวปายมาก่อนแล้ว
<laughs> ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า
ค่ะ สวัสดีปีใหม่
ครับสวัสดีปีใหม่
เลยค่ะ
ค่ะ
นะครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
ปีใหม่ครับ
ข่าวนี้ก่อนนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะฮะที่จะเดินทางต่อไปทับเบิกนะฮะ สำหรับ มุมนี้นะครับ นี่ซาลาเปานะครับเนาะ
ครับซาลาเปา
ซาลาเปาร้อนๆนะครับ
ครับ
ก็จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว มาทุกวันแหละ
มาทุกวันครับ
ทุกวันนะครับ
ปีใหม่นี่นะ
ปีใหม่นี่นะ
ใต้นี่นะ
โอเคนะครับโอเคนะฮะ อุ่นๆร้อนๆซาลาเปานะฮะ
ครับ
บริการนักท่องเที่ยวนะครับ มาอีกนิดนึงนะครับ วันนี้แม่ค้ามาเยอะเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
แคบหมูจากไหนครับ
แคบหมูจากพะเยานี่แหละค่ะจากท่าวังทองค่ะ
บ้านหยางบ้านหยาง จากท่าวังทองนะฮะ
ค่ะค่ะ
มีแคบหมูแล้วก็โอ้โหนี่น่าสนใจทีเดียวนะอันนั้นอะไรครับเนี่ย
น่ากินนะคะค่ะ นี่มีกรอบธัญพืชและสามรสค่ะ
มีกรอบธัญพืช
อร่อยนะคะ หนูเชียร์ตัวนี้
<laughs> มีสามรสด้วย
ค่ะ นี่ก็กล้วยหอมทองทอดกรอบ
ทำ นานแล้วยังนี่พวกนี่ครับ
ทำนานแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กำลังติดตลาดแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
ติดตลาดแล้วค่ะตัวนี้ กล้วยหอมทองนี่ก็ติดตลาดนะคะ
เอาตัวนี้ กล้วยหอมทอง
ทอดกรอบแล้วมาอบไร้น้ำมันอีกทีค่ะตัวนี้ค่ะ
ท อดกรอบ ยุบ
อร่อยนะคะ ชิมดูได้ค่ะ
<laughs> ถุงเท่าไหร่ครับ
<laughs> ถุงละ3 ถุง 100นะคะหนูขาย
3 ถุง 100
นี่กะละแมก็ภูกำยาว
ของผู้กำยาวมาด้วยนะครับของแม่บ้านผู้กำยาวฝากมาด้วยนะ
กลุ่มแม่บ้านภูกำยาวค่ะ ค่ะ
เป็นกะละแม
เป็นคนกลางขายให้เขา ค่ะ วันนี้จะขายดีมากหมดไปละรอบหนึ่งแล้วค่ะ
หลัก เรียกมาตั้งนานหรือยังเนี่ย
หนูมาตั้งหลายวันแล้ว
กี่ชั่วโมงละหลายวันละ
นี่มาตั้ง
มาตั้งแต่กี่โมง
5 โมงกว่าค่ะ
ตอนเช้า 5 โมงกว่า โอ้โห
นี่ลูกน้อยเขามาขายกาแฟ4
ขอขายได้
โมงกว่าเนี่ยหนูมาสายวันนี้ตื่นสายค่ะ
ให้ขายดีขายดีเนาะ
ค่ะ
ขายเร็วๆให้หมดเร็วๆนะครับนะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวหมดโต๊ะนี่ก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในบูธอยู่ข้างใน
ครับ ครับนี่ก็เป็นบูธของพี่น้องเครือข่าย OTOP นะครับ ทั้ง9อำเภอนะฮะได้นำผลิตภัณฑ์ มาจำหน่ายนะครับเป็นของฝากของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ ลูกค้ากำลังอุดหนุน คุณพี่อยู่นะครับ <laughs> เป็นแบบอีสานเนาะ
เออ
ครับสวัสดีครับเป็นผ้าทออีสาน
เจ้า
ทอมือเนาะ
เป็นอีสานย้ายอพยพมาอยู่เหนือ
ย้ายอพยพมาอยู่เหนือ
เจ้า
อยู่ที่ดอกคำใต้เนาะ
อยู่บ้านจำไก่แต่ว่ายังอนุรักษ์
จำไก่
ลายอีสานอยู่เจ้า
ก็พี่นะครับก็นำผลิตภัณฑ์ของชาวไทยอีสานนะฮะชาวไทยอีสานนี่จะอยู่ที่อำเภอดอกคำใต้นะครับตำบลสันโค้ง
มีชนเผ่าอยู่
โดยเฉพาะบ้านจำไก่นะครับเนาะ บ้านใหม่ราชบำรุงนะฮะ ก็มีผลิตภัณฑ์ ของพี่น้องชาวไทยอีสานนะฮะผ้าขาวม้าสวยๆนะฮะ หลากหลายลวดลายนะครับ ตอนนี้ก็มา ต้อนรับนักท่องเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ริมกวานพะเยา ด้วยนะครับและอีกนิดนึงครับมาทางนี้ครับ เจ้าเก่าชื่อเสียงโด่งดังนะฮะป้าวาดนะครับป้าวาดสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
<laughs> ป้าวาด ตื่นเช้าทุกเช้าเลยเนาะ
เจ้า
อ๋อครับ
มาต้อนรับนักท่องเที่ยว
ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเนาะ ป้าวาดมีอะไรแนะนำสินค้าของป้าวาดบ้างครับ
อ๋อ
อะไรที่เป็นที่กำลังโด่งดังที่กำลัง
ก็
ลูกค้ากำลังสนใจ
มีสินค้าแบบที่ทำสีธรรมชาติเจ้า แล้วก็มันมีหลายๆสีแบบนี้เจ้า
อ๋อครับ
กระเป๋าแบบ
ให้โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เป็นกระเป๋าหลายๆสีแบบนี้เจ้า
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้1,200เจ้า
1,200นะฮะ
เจ้า
ทำด้วยมือของแม่บ้าน
เจ้า
จากผักตบชวากวานพะเยานี่เนาะ
ทำ เจ้าออกจากกวานพะเยาเลยเจ้า
ย้อมสีหรือเป็นที่โดดเด่นก็คือย้อมสีธรรมชาตินะ
เจ้าทำสีธรรมชาติ
นี่ย้อมได้อะไรบ้างครับ
อันนี้ย้อมด้วย ดินโคลน อันนี้สีของผักตบโดยตรง
ดิน
อันนี้สีครั่ง อันนี้สียอดซัก
ครับ ครับ
อันนี้สีขมิ้นเจ้า
อ๋อ
เนี่ยเขาก็ตกแต่งอย่างดี
ตอนนี้โด่งดังไปไกลแล้วเนาะผลิตภัณฑ์ของแม่วาดเนาะ
การ เจ้า เจ้า หัวซีบเขาก็ใจหัวซีบอย่างดีเลย
ไปทั้ง ไปทั่วประเทศแล้วก็ไปต่างประเทศด้วยนะครับ
เจ้า
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็มีคุณค่าทางด้านงานฝีมือ
เจ้า การบูพาเขาก็เรียบร้อย
งานหัตถกรรมนี้ด้านในบุผ้าด้วย
เจ้า
นะครับ กลุ่มของแม่วาดมีสมาชิกเยอะไหมครับ
แล้วก็ ข้าง ก็มีประมาณ40คนเจ้า
40 กว่าคนสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนครับท่านครับก็มีโอกาสมา
เจ้า แต่เขามีตัวใหม่อีก
มีตัวใหม่ขอแนะนำตัวใหม่หน่อย
แต่ผักตบท้อใจท้อเจ้า
อันนี้เป็นผ้าหรือว่าเป็นอะไรครับ
เป็นผักตบท้อกับ
ผักตบแต่ใช้วิธีการด้วยทอ
เจ้าท้อ การท้อด้วยฝ้ายเจ้า เนี่ย
อันนี้ทำมานานแล้วยังครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ออกมาเป็น ผึ่งออกใหม่เจ้า
เพิ่งออกใหม่เพิ่งริเริ่มเป็นความคิดที่เริ่มของแม่วาดเองเนาะ
เจ้า เจ้า
โอ้โหนะครับก็เป็นเอาผักตบชวามาทำคล้ายๆกับผ้าทอ
รูปแบบสวยๆเจ้า
นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ สวยทีเดียวนะครับ
เจ้า
ขอบคุณแม่วาดนะครับ
เจ้า
ครับแล้วก็ ผมพาท่านมา อีกบูธหนึ่งนะครับที่ข้างๆนี้นะครับ ก็เป็นกะลามะพร้าวนะครับสวัสดีครับพี่ครับ กำลังย่างอย่างโย
กำลังทำของที่ระลึกค่ะ
ทำของที่ระลึกนะครับ
ค่ะ
นี่อะไรครับ
เป็นกุญแจค่ะ กุญแจจากกวานพะเยาค่ะ
เป็นกุญแจจากกวานพะเยา
ของที่ระลึกนะคะ
อันนี้ทำมาจากอะไรครับ
อันนี้ทำมาจากเม็ดสะบ้าค่ะเป็น
เม็ดสะบ้า
เม็ดไม้จากธรรมชาติค่ะแล้วเรา
ทำด้วยมือเองเลยเนี่ย
ค่ะ เราเพ้นท์ค่ะ
โอ้โหลองสาธิตการเพ้นหน่อย อันนี้กลุ่มกะลาพะเยา
อันนี้ ค่ะ
จากตำบลบ้านทุ่งลงทอง
ค่ะ บ้านทุ่งลงทองค่ะอำเภอจุน จังหวัดพะเยา
อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ
อันนี้พอดีเป็นของลูกค้าเขาสั่งไว้ค่ะ270 ชิ้นค่ะ
อันนี้เขาสั่งไว้270
ชิ้นค่ะ
ชิ้นเขามารับเมื่อไหร่นะฮะงานจะเสร็จเมื่อไหร่
วันนี้แหละค่ะ วันนี้แหละค่ะ
มารับที่นี่เลยเหรอ
ค่ะรับที่นี่เลยค่ะ มาจากกรุงเทพเขาบอกเขาจะกลับวันนี้แหละค่ะ
โอ้
ขากลับมาค่ะ
ครับเป็นพวงกุญแจที่ทำด้วยมือจริงๆสดๆจริงๆที่ผมให้ท่านเห็นนี่นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ฝีมือการเพ้นก็ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยนะ <laughs> ฝึกฝนมานานหรือยังครับ
ค่ะ ทำมาตลอดนะคะ ต้อง paint เราต้องใช้งานสีงานพวกจากธรรมชาติกับ paint กับ paint สีค่ะ
อ๋อนะฮะพี่จิตภามิ่งขวัญนะครับเจ้าของกลุ่มกะลาพะเยานะฮะเรามาชมผลิตภัณฑ์ของกลุ่มกะลาพะเยานิดนึงที่มาโชว์ที่ริมกว๊านพะเยานะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับ
กุญแจแฟนซี ค่ะ
นี่เป็น ทำจาก กะลามะพร้าวนะฮะ นะครับใช้ฝีมือล้วนๆเลยนะฮะ นะครับก็เป็นกะเหรี่ยงคอยาวนะฮะถ้าจำลองมาจาก ชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวนี่ก็เป็นของฝากของที่ระลึกนะครับเป็นพวกผีเสื้อ ของพวกนี้นะครับ
มาจากกะลามะ
กะลามะพร้าว ล้วนๆเลยนะฮะ นะครับสร้างงาน จากเศษวัสดุเหลือใช้ในชุมชนนะครับมาสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ลือชื่อทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะฮะที่ริมกว๊านพะเยา ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะไปจนถึงวันที่ 4 นะครับณที่ บูธ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ บูธ OTOP สินค้าพื้นเมืองนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2557 นี้นะครับ